สวัสดีครับ Kampanat Ton นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ Ton and Toys ครับผมและใน EP นี้ครับผมมาอยู่ที่ The Mall Lifestore งามวงศ์วานนะครับ EP นี้ก็จะพาทุกคนมาเที่ยวที่นี่ครับงาน The Mall Toys Collectible Fest ครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Kampanat Ton นะครับขอฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันเลยสำหรับงาน The Mall Toys Collectible Fest นะครับก็จัดที่ The Mall Convention Center ครับชั้น 4 ของ The Mall นะครับวันที่ 24 กันยาถึง 2 ตุลาคม 65 ครับ นี่เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในกันเลยนะครับ สิ่งที่เป็นจุดเด่นไฮไลท์ของงานนี้นะครับก็คือของสะสมของโชว์ของ bearbrick นะครับแล้วก็มี Star Wars นะครับที่เป็นไฮไลท์เด่นๆเลยของงานนี้นะครับ นี่เข้ามาด้านหน้าแบบนี้เดี๋ยวให้ดูแผนให้ดูภาพรวมด้านหน้ากว้างๆก่อนนะครับ ตอนแรกนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมกันในแต่ละจุดนะครับ นี่ รวมๆก็เป็นแบบนี้ครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน เดินเข้าประตูแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาทางฝั่งซ้ายของประตูนะครับ เดี๋ยวเราขอมาแวะดูตรงนี้ก่อนเลยครับ ตรงนี้จะเป็นที่เขาจัดแสดงชุดของตัว character ต่างๆ ในเรื่อง Star Wars นะครับ อันนี้ก็เป็น Darth Vader ครับ นี่ ก็เป็นชุดเหมือนในหนังเลยนะครับ มีดาบเลเซอร์แบบนี้ด้วย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นแบบทำชุดคอสเพลย์แล้วมาจัดโชว์ให้ดูหรือว่าเป็นชุดที่แบบว่าใช้ถ่ายทำในหนังด้วยอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ เหมือนแบบเป็นชุดสำรองชุดอะไรแบบนี้ครับที่จะใช้ถ่ายในหนังจริงด้วย อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นชุดคอสเพลย์ที่ทำมาให้เหมือน แล้วก็นำมาจัดโชว์สำหรับตัว character ต่างๆนะครับ ที่มาโชว์ในงานนี้นะครับ ตัวนี้ Emperor Palpatine นะครับ ก็มีนั่งบัลลังก์ด้วยเลยแบบนี้นะครับ ด้านข้างก็จะมีเป็นป้ายชื่อแล้วก็ข้อมูลให้ได้อ่านกันครับผมของแต่ละตัว character ต่างๆครับ ตัวนี้คือ Death Trooper นะครับ เป็น Stormtrooper ตัวชุดสีดำแบบนี้ครับที่เราได้เห็นกันในหนังเรื่อง Rogue One ครับผมแล้วก็นี่ตัวนี้ Darth Maul นะครับจาก Star Wars Episode 1 นะครับ Star Wars Episode ที่ 1 มีชุดแบบนี้เลย แล้วก็ตัวหุ่นที่มาโชว์ก็คือเหมือนในหนังมาก ๆ เลยครับ แต่ให้ดูรายละเอียดชุดใกล้ ๆ นะครับ แต่ว่าห้ามจับนะครับ นี่เป็นชุดผ้าคลุมถุงมือแบบนี้นะครับรองเท้าแบบนี้ คือดูเหมือนในหนังเป๊ะเลยอะนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นชุดแบบคอสเพลย์ที่เขาทำขึ้นมาโชว์ในงานนี้ หรือว่าเป็นชุดจริง ๆ ที่เขาใช้ถ่ายทำในหนังด้วย แล้วก็นำมาให้จัดโชว์ในงานนี้กันได้นะครับจะเป็น Stormtrooper อีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ชุดสีขาวเหลือง ตัวนี้ครับ Mandalorian ซีรีส์ใน Disney Plus นะครับ มีมา 2 ซีซั่นแล้ว แล้วก็ซีซั่น3 ก็เดี๋ยวกำลังจะมี นี่ก็มีชุดมาให้ดูแบบนี้เลย มีอาวุธปืนนะครับ ตัวนี้โบบาเฟตครับ ใครที่ดู Star Wars ภาคแรกๆ สมัยก่อนนะครับ ที่ทำมา episode 4 5 6 อะไรเงี้ย จะรู้จัก โบบาเฟตก่อนนะครับ แต่ว่ายุคนี้ก็มี character นี้ใน Disney Plus นะครับ อันนี้ก็ Stormtrooper ครับชุดขาวแบบที่คุ้นเคยนะครับ ถัดจากโซนแสดงชุดของ Star Wars นะครับ ตรงนี้เราก็จะมีเป็นโซนที่โชว์ของสะสมของ bearbrick แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูกันข้างในครับว่ามี bearbrick ในเวอร์ชันไหนยังไงกันบ้างนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ด้านหน้า ตัวแรกที่ผมเห็นก่อนเลยก็คือ Mickey Mouse ครับ Bearbrick Mickey Mouse แบบนี้เลยนะครับ นี่ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่น่าจะประมาณ 60 เซนไหม Bearbrick เนี่ยเขาจะมีเป็นเรียกเป็นสเกลแบบเป็นแบบเปอร์เซ็นต์นะ100% 500% 1000%อะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับคร่าวๆที่ผมพอจะคุ้นๆตาผ่านมานะครับ มันจะมีเป็นแบบสเกลที่เขาไว้ใช้เรียกของเขานะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่ทราบข้อมูลแน่ชัดนะครับว่าเป็นเรียกว่าสเกลกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ได้เป็นแฟนที่สะสม bearbrick โดยเฉพาะนะครับ ก็อาจจะไม่รู้ข้อมูลตรงนี้นะครับ ใครที่ทราบก็พิมพ์คอมเมนต์มาเพิ่มเติมข้อมูลกันให้ได้นะครับ นี่เป็น mickey mouse แล้วก็จะเป็นแบบเงาเงาเป็นโลหะนะครับ เป็นแบบนี้เป็นแบบแนวสี metallic นะครับ ชุด mickey mouse แบบนี้ส่วนนี้จะเป็นสีแบบเงินขาวนี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวดำคลาสสิกนะครับ mickey mouse ด้านหลังก็มีอีกนะครับ นี่ ก็จะเป็นสีเงินแดงแบบนี้ครับ ตัวนี้เป็นสีเงินกับสีออกทองเหลืองนะครับ นี่ก็เป็นสีเงินแล้วก็สีแนวส้มพาสเทลนะครับ หรือเขาจะเรียกว่าเป็นสีสนิมหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะแต่เป็นสีประมาณแบบนี้นะครับ mickey mouse ตรงนี้ก็ยังมีอีกนะครับ ฝั่งข้างๆ ตรงนี้ นี่เป็นแบบสีเหมือนสีสนิมเนาะเป็นสีสนิม แล้วก็เป็นเวอร์ชันชุดนี้ในชุดแฟนเทเชียนะครับ ชุดพ่อมด mickey mouse ก็เป็นตัวแบบนี้ ตรงนี้ก็มีอีกนะครับ ฝั่งตรงข้ามอันนี้ จะเป็นแนว แปลกๆนิดนึงนี่เป็น paint หน้า ดวงตาจะตกลงมาอยู่ตรงแก้มแบบนี้นะครับ เป็นดีไซน์แบบนี้ นี่ก็ตัวสีขาวดำ ตัวขาวดำชุดกางเกงแดงแบบคลาสสิก เช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแหวกแนวหน่อยนะครับ เป็น mickey mouse สามตาเลย แล้วก็ตัวนี้ จะมีชื่ออยู่นะครับ เป็น mickey mouse X Ready Made แบบนี้นะครับ เป็น ชุด ขนๆแบบนี้ทั้งตัวเลย โอ้ mickey mouse เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับแฟน bearbrick แล้วก็แฟน mickey mouse ด้วยนะครับ ที่ชอบสะสมก็ มี คอลเลกชันของ bearbrick mickey mouse เนี่ย มาให้ดูกันเยอะเลย ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ แบบนี้เลย ตรงนี้เป็นคู่กันนะครับ มี mickey mouse แล้วก็มีมินนี่เมาส์ด้วยในเวอร์ชันสีขาวดำคลาสสิกแบบนี้ครับ นี่มินนี่เมาส์นะครับ ก็ mickey mouse อันนี้ให้ดู detail ด้านหลังด้วยนะครับ ด้านหลังเขามี paint เป็นหาง mickey mouse ด้วยครับ แบบนี้ครับ แต่ละตัวด้านหลังก็มี detail ต่างๆกันไปแบบนี้นะครับ นี่ที่เป็นแบบ แนว metallic นะครับ หางเป็นแบบนี้ นี่ก็จะมีชื่ออยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้ครับก็จะมีตู้โชว์ Bearbrick showcase แบบ ยาวมากๆ ใหญ่มากๆ เยอะมากๆเลยครับ ตลอดแนวนี้เลยครับ ทั้งโซนนี้เลยจะพาเข้าไปดูกันเลยนะครับ นี่ก็จะมีเป็น bearbrick รุ่นต่างๆ ด้านล่างก็จะมีชื่อบอกนะครับว่า bearbrick ตัวนี้เวอร์ชันนี้มีชื่อเรียกว่าอะไร สำหรับใครที่เป็นแฟนๆสะสม bearbrick ก็ อาจจะรู้จักกันนะครับ นี่เป็นแบบเวอร์ชันแพ็กแมนด้วย สวยมากๆเลยลง detail ลงสีแบบ สวยงามนะครับ ดีไซน์ออกมา ทำได้ดีมากๆเลยนะครับ bearbrick การดีไซน์ของเขาก็คือ นำทั้งลวดลายหรือว่า character ต่างๆเนี่ยมาอยู่ในรูปแบบของฟอร์มตัว bearbrick ของเขานะครับ ตัว figure หมีแบบนี้ ตัว bearbrick ก็คือลักษณะของเขาเนี่ยมีความคล้ายๆ เหมือนตัว minifig เลโก้นะครับที่เราคุ้นเคยกันก็คือขยับตรงหัวตรงแขนมือตรงขาแบบนี้นะครับ แล้วก็มือจะมีความเป็นแบบมือโค้งๆแบบนี้ครับ เหมือนตัวเลโก้ที่เราจะคุ้นเคยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นลายต่างๆ ตัวนี้ก็สีสันสดใสเลยนะครับ มีแนวเป็นแบบเหมือนลายหินอ่อนอย่างนี้นะครับ marble นะครับเป็น marble แล้วก็เป็นลายแบบลูกกวาด สีสดใสแบบโอ้โห นี่นะครับ แล้วก็จะมีเป็นเวอร์ชั่นที่ มี ชุดคลุมใส่ให้ด้วยนะครับ เป็นแบบนี้เลย น่ารักดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มีเยอะมากๆเลยนะครับ นี่ก็มีแบบ collab กับแบรนด์ Carnival นะครับ นี่เป็นเวอร์ชั่นตัวใสครับ ก็จะมองเห็นทะลุไปถึงด้านหลังได้เลย แล้วก็จะเห็นโครงสร้างของ ตัว Bearbrick ข้างในด้วยเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมี จุดประกอบจุดเชื่อมต่อของเขาตามรอยตามนี้นะครับ ที่เป็นโครงสร้างตัว figure ด้านใน ให้เราได้เห็นกันนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่ก็เป็นลายแบบแนวศิลปะนะครับ ภาพของแวนโก๊ะ ก็นำมา paint เป็นลายของตัว Bearbrick ด้วย ทางนี้ก็จะเป็นแนวแบบ art art แล้วเนาะเป็น Bearbrick ที่มีความเป็นดีไซน์ art art ลงสี art art แบบนี้เลยครับ ก็ นำภาพ ศิลปะชื่อดังของศิลปินระดับโลก ก็มาทำเป็นลายของตัว Bearbrick ด้วยเลย นี่ เป็นลายดีไซน์ต่างๆ แบบนี้ครับ อันนี้นะครับคิดว่าลายนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกัน น่าจะคุ้นๆกันนะครับ ก็คือเป็น ลายของศิลปินคีธแฮริงครับ ก็จะเป็นลายแบบนี้ เป็นลายที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของศิลปินคนนั้นๆกันไปเลยนะครับ ตรงตู้ด้านนี้ก็คือเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมี Bearbrick ในเวอร์ชันตัว character ที่เราคุ้นเคยกันด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันครับว่ามีตัวอะไรบ้าง ตัวนี้เลยนะครับอันนี้เป็น Woody ครับจาก Toy Story น่ารักมากเลยชุดสีสดใสมากแล้วก็ Buzz Lightyear ครับ มาด้วยกันเป็นคู่กันแบบนี้เลย ด้านหลังเป็น WALL-E นะครับ ตัวนี้ WALL-E paint ลาย WALL-E ลงตรง ตัว Bearbrick แล้วก็มีตัว Eve นี่ก็เป็นเอเลี่ยนจาก Toy Story นะครับ มีเรื่อง Star Trek ด้วยตัว Spock นะครับนี่ Astro Boy นี่ด้านหลังนี้ Batman นี่ มีหลาย ๆ ตัวเลย Tom and Jerry ก็มีครับ นกทวีตี้แบบนี้ Care Bear ก็มีครับ Care Bear ก็คือเป็นหมีอยู่แล้วนะ ก็มาอยู่ในฟอร์ม Bearbrick ได้พอดีเลย น่ารักมากสีสดใสมาก นี่มี Monster Inc. Sally กับไม้ อ๋อไม้เป็นตัวเตี้ยก็คือตรงส่วนหัวก็ทำเป็นใส ๆ ไปเลยนะครับ ไม่มีลาย นี่มีพี่เสือ พี่เสืออันนี้ อ๋อ ด้านหลังใช่มินเนี่ยนไหม เออ มินเนี่ยนเนาะ แต่เป็น ลงสีแบบเป็นแนว metallic นะครับ เงาเงาวาวๆแบบนี้ นี่สปันบ๊อบ เห็นชื่อด้านหลังนี่สปันบ๊อบ เป็น metallic แบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นสปันบ๊อบแบบลงสีปกติก็มีแบบนี้ครับ นี่ก็มินเนี่ยนที่เป็นแบบไม่ใช่สี metallic นะครับ แบบนี้ มินเนี่ยนมีหลายเวอร์ชันเลย นี่ กาฟิล Pink Panther นะครับ แบบนี้ นี่เป็นตัว Nutcracker อันนี้น่ารักมากๆ เป็น Bearbrick ที่ทำเป็น ชุดผ้ามาใส่คลุมอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ ดูเผินๆก็คืออาจจะไม่รู้ว่าเป็น Bearbrick นะครับ นึกว่าเป็นแบบ ตุ๊กตาหมีอะไรแบบนี้ นี่ก็เป็นตัวอิราคุมะ น่ารักมากเลย มีมงกุฎด้วย ตรงนี้เป็นแนวแบบตัว Bearbrick ที่ใส่ชุดคลุมอีกทีหนึ่งครับ ชุดเป็นชุดผ้าชุดขนๆแบบนี้นะครับ น่ารัก นี่หมีพู เออ น่ารักดียิ้มแฉ่งเลย นี่นะครับ Tom and Jerry ก็มีเหมือนกัน แต่ว่า อันนี้จะเป็นแบบ ผิวเขาจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นกำมะหยี่ใช่ไหมประมาณนี้นะครับ เป็นแบบเคลือบ กำมะหยี่อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ อย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นเป็น ผิวแบบกำมะหยี่ด้านๆแบบนี้นะครับ เป็นขนๆสั้น ๆ แบบนี้นะครับ นี่ ด้านหลังนี้ก็เป็นตัว Cookie Monster ขนยาวๆแบบนี้ น่ารักมาก นี่ หลายตัวเลยนะครับ โดราเอมอนก็มีอย่างนี้ มาทางการ์ตูนญี่ปุ่นบ้าง character ญี่ปุ่นบ้าง นี่ก็ซิล่านะครับ ก็ซิล่าในเวอร์ชัน Meltdown นะครับ Burning ตัวสีแดง แล้วก็มีคิตตี้ครับ แล้วก็จะเป็นพวกหุ่นลักษณะนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามตู้นี้นะครับ ตลอดโซนนี้ก็ยังมีโชว์ Bearbrick อีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกัน ตรงนี้จะเป็นสนูปปี้นะครับ อันนี้ แล้วก็ตู้ข้างๆกันก็เป็นตัวชาลีบราวน์กับลูซี่ครับ นี่อันนี้เป็น bearbrick ในเวอร์ชันตัว character ของไทยๆกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นหนุมาน นี่นะครับ รายละเอียดสวยมากๆ แล้วก็อันนี้เป็นครุฑครับ ตัวนี้เป็นพญานาคครับผม นี่ ทำตัว bearbrick เป็นลายพญานาคนะครับ แล้วก็ทศกัณฐ์ครับ นี่เป็นลายแบบสักยันต์เนาะสักลายไทยแบบนี้ เสือเพ่นนะครับ <laughs> ดูด้านหลังดูด้านหลัง นี่นะครับ ก็มีลายแบบนี้ นี่เป็นน้องนางกวักครับ น่ารักดี นี่ก็เป็นลายแบบแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับ แบบนี้ โอ้ mickey mouse ยังไม่หมดนะครับ นี่มีตรงนี้อีกเป็น bearbrick mickey mouse เวอร์ชันที่ เป็นใส่ชุดผ้ามาคลุมนะครับ ก็คือชุดผ้าเนี่ยเป็นชุดลาย mickey mouse แบบนี้ นี่กระดุมก็เป็นเม็ดกระดุมจริงๆนะครับ ไม่ได้เป็นแบบปริ้นสีหรือว่า paint เอานะครับ แบบนี้เลยเป็นชุดผ้าคลุมทั้งตัวเลยครับ มี2เวอร์ชันแบบนี้ตัวที่เป็นสีกับตัวชุดขาวดำแบบนี้ครับ นี่ mickey mouse เยอะเลยนะครับ bearbrick mickey mouse นี่ดูด้านหลัง อันนี้นะครับก็จะเป็น collab กับ Alpha แล้วก็ Levi ครับ นี่ ดูเลยเป็นใส่ชุดใส่เสื้อแบบนี้เลยนะครับ นอกจาก paint ลายที่ตัวแล้วก็ มีเสื้อให้ใส่จริงๆด้วยแบบนี้ เนี่ยเสื้อยีนแบบนี้ยีน Levi ครับ เท่มากๆเลย เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านข้างเป็นแบบนี้ โอ้ยีนก็มีลายสวยด้วยนะครับอย่างนี้ ต่อจากโซน Bearbrick แล้วนะครับ ก็จะมีโซนโชว์ของเล่นพวก toy art ต่างๆด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ตรงนี้นะครับขยับมาโซนนี้ก็จะเป็นตู้โชว์ของเล่นแนว toy art ต่างๆ แล้วนะครับ อย่างตู้นี้นะครับก็จะมีชื่อศิลปินอยู่นะครับ ชื่อผลงานชื่อแบรนด์ เป็นข้อมูลให้เราได้ อ่านกันนะครับว่า ของเล่น toy art แต่ละอันนี้ มีศิลปินเป็นใครนะครับสรรสร้างขึ้นมาบ้าง มีชื่อว่าอะไรบ้างใน งาน toy art ที่นำมาโชว์ต่างๆ นั้นๆนะครับ toy art เนี่ยก็คือเป็นของเล่นที่ผมว่ามีการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ที่เรียกว่าบรรเจิดมากๆเลยเงี้ยดูเป็นลายอุลตร้าแมนก็ยังมีเลยนะครับ แบบนี้ ก็คือเป็นตัว character ต่างๆ ที่ ศิลปินแต่ละคนนะครับ ก็จะผลิตคิดสร้างสรรค์กันออกไป ผมไม่แน่ใจนะครับว่า แต่ละแบบที่นำมาโชว์ตามนี้นี่มีจำหน่ายด้วยไหมนะครับ หรือว่าถ้าอยากได้ยังไงเนี่ย ต้องไปซื้อที่ไหนยังไงเนี่ย บางทีก็อาจจะมีเป็นข้อมูลเพจนะครับ Facebook Instagram Twitter เบอร์โทรอะไรต่างๆ แบบนี้อีเมลแบบนี้เลยนะครับ ให้ได้ดูกันด้วยเผื่อ ชิ้นไหนผลงานไหนที่ เราสนใจจริง ๆ ก็อาจจะลองสอบถาม ตามข้อมูลนั้นๆกันได้นะครับ แบบนี้ นี่เป็นตัวตะภาพเนาะ ใช่ไหมเนี่ยเป็นตะภาพ นี่เลยก็เป็น ผลงานของศิลปินไทยเนาะ ผมว่าเป็นศิลปินไทยเนี่ย น่าจะแทบทั้งนั้นเลยนะครับ เป็น ผลงาน toy art ของศิลปินไทย นี่แบบนี้ นี่ตัวนี้น่ารักดี เป็นแบบช้างครึ่งช้างครึ่งปลานะครับ เอ๊ะหรือมันมีชื่อเรียกนะตัว character เนี้ย ในวรรณคดีไทยครับ ที่เป็น ครึ่งช้างครึ่งปลา ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกชื่อว่าอะไรนะครับ นี่ก็มี ช้างแบบนี้ ตัวเล็กๆนะครับเนี่ยตัว เทียบกับฝ่ามือของผมตัวแค่นี้เอง อันนี้ทำเป็นแบบ โถส้วมนะครับคอห่านแบบนี้ แล้วก็มีอุนจินั่งอยู่ข้างบน ถัดไปตรงโซนด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็นจุดที่เขามี ของมาขายนะครับ ของเล่นของสะสมต่างๆ ขนมของกินอะไรด้วยก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวจะ ไปดูคร่าวๆกันนะครับ ว่ามีอะไรมาขายบ้าง อย่างโต๊ะตรงนี้นะครับ ก็เป็นของ Art Toys Thai Designer นะครับ พวกนี้ นี่เป็นแบบโปสการ์ดเนาะใช่ไหมโปสการ์ดภาพวาด ก็มีตัว figure ตัวปั้นตัวเล็กๆแบบนี้ character ต่างๆ นี่โกรกู นะครับ นี่ก็เป็นตัวแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นครึ่งคนครึ่งควายนะ <laughs> คนกระบือมนุษย์กระบือแบบนี้มีราคาบอกนะครับเผื่อใครสนใจแบบนี้นะครับ ก็จะมี งานแต่ละชิ้นแต่ละอย่าง ไปติดตามกันได้ตามนี้นะครับ นี่ นี่ก็น่ารักดี พวกภาพวาดต่างๆอะไรแบบนี้ครับเผื่อใครสนใจชอบแนวนี้มีเยอะมากๆเลยครับ มีตัว character แบบนี้ตัวนี้ คือตัวนี้ เป็นตัว character ที่ ดีไซเนอร์ของไทยนะครับ จัดทำขึ้นมานะครับ
Character ฮัมปาป้าครับเป็นหนอนผีเสื้ออวกาศครับ
เป็นยังไงนะครับ
หนอนผีเสื้ออวกาศ
หนอนผีเสื้ออวกาศอ๋อชื่อฮัมปาป้าตัวนี้นี่เองนะครับ นี่
สติ๊กเกอร์ไลน์ก็มี
สติ๊กเกอร์ไลน์ก็มีนะครับ ก็คือ ข้อมูลตามนี้ได้เลยเผื่อใครมาติดตามกันได้นะครับ สนใจก็ตามนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวแบบไทยๆนะครับ มีนางกวักมีอะไรแบบนี้มี
ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็
พระพิฆเนศใช่ไหมครับ
พระพิฆเนศใช่ครับ
มียักษ์นะครับ อันนี้พวกนี้เป็นงานปั้นมือเลยนะครับนี่ตามนี้ ตัว character ต่างๆนะครับ ที่เขาดีไซน์มา นี่นะครับ ตามโต๊ะจุดต่างๆ นี้ก็จะมี ผลงานของศิลปินแต่ละท่านนะครับ นำมาจัดโชว์จัดแสดงให้ได้ดูกัน แล้วก็ถ้าใครสนใจชิ้นงานไหนผลงานไหนอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามติดตามได้ตามข้อมูลตามนี้เลยนะครับ ทั้งเพจ Facebook Instagram ช่องทางต่างๆ อีเมลอะไรแบบนี้ ก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันได้ ตรงนี้ก็เป็นอีกโต๊ะหนึ่งนะครับ ก็เป็นผลงานตามนี้ครับ ก็คือขายนะครับเผื่อใครอยากซื้อเป็นที่ระลึกได้แบบนี้ นี้เป็นฟักทองเนาะเป็นหัวฟักทองจากตัวแบบนี้ นี่มีเป็นเคโลกิด้วย นี่ครับ figure ผู้ว่ากทมชัชชาตินะครับ นี่ pre-order กันได้นะครับ ตามนี้เลย นี่เป็น ตุ๊กตานักมวยไทยนะครับ มีสักเสือเพ่นแบบนี้ โต๊ะตรงนี้ก็เป็นของ bearbrick นะครับเผื่อใครสนใจตัวไหนนะครับ อยากจะได้อยากจะซื้อไปเก็บสะสมไว้ ตรงนี้เขาก็มีมาจำหน่ายกันด้วยนะครับ ในตัวต่างๆ รูปแบบต่างๆ แบบนี้นะครับ นี่ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย ตัวใหญ่อันนี้ขายด้วยไหมครับ
ขายด้วยครับ
อ๋อขายด้วยนะครับ อย่างตัวนี้เท่าไหร่ครับ Pink Panther
เตอร์13,500ครับ
นี่13,500นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าขนาดสเกลยังไงนะครับ
1,000%ครับ
อ๋อ1,000%ตัวใหญ่นี่คือ1,000%นะครับ1,000%คือสูงกี่
ใช่ 68 เซนครับ
68 เซนนะครับ ตัวใหญ่ๆที่โชว์เหมือนตามตู้นี้นะครับ
ใช่ใช่
ก็คือเรียกว่าสเกล1,000%นะครับ สูง 68 เซนติเมตรแบบนี้ครับ ก็คือมีขายด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตัวต่างๆอีกเยอะเลย สำหรับ EP นี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ กับงาน The Mall Toy Collectible Fest ที่ The Mall Lifestore งามวงศ์วานครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไลค์แชร์และ Subscribe ช่อง Kampanat Ton ติดตามคลิปอื่นๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วเจอกันครับ